ลมหนาววอยๆแบบนี้ต้องเมนูข้าวจี่เท่านั้นเลยค่ะทุกคนนี่เราจะมาทำข้าวจี่กันนะคะ แต่เป็นข้าวจี่ยุคใหม่นะคะ ด้วยตัวนี้เลยค่ะ เครื่องทำวอฟเฟิลเครื่องทำแซนด์วิช ซิเกิล ตัวนี้เลยมาค่ะ
เข้าครัวที่ใดได้เมนูอร่อยทุกทีเลยนะคะ คลิปนี้มอมอจะพาเพื่อนๆทุกคนทำเมนูข้าวจี่จากเครื่องทำแซนด์วิชซีเกิลเครื่องนี้ค่ะ เชื่อว่ายังไม่มีใครพาทำแน่นอน เมนูนี้ง่ายสุดๆไปเลยนะคะ แค่มีไข่ไก่แล้วก็ข้าวเหนียวแค่นั้นเลยค่ะทุกคน ส่วนใครจะใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นเพิ่มเติมสามารถใส่ได้ปรุงได้ตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้มามองก็ปรุงน้อยอร่อยมากเหมือนเดิม ซอสแค่ขวดเดียวก็พอแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ตีไข่กับเครื่องปรุงให้เข้ากันดี แล้วก็ไปเตรียมทำข้าวจี่อร่อยๆของเรากันได้เลยนะคะ ก่อนที่มอมอจะทำข้าวจี่มอมอก็เปิดไฟวอร์มไว้ตั้งแต่ตอนตีไข่แล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้เครื่องร้อนพร้อมใช้งานได้แล้วค่ะ ส่วนข้าวเหนียวนะคะ ใครสะดวกปั้นเป็นก้อน หรือว่าจะทำเป็นรูปทรงไหนได้ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้ขอใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงนะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวตามนะคะ แต่ว่าขั้นตอนนี้ใครจะใส่อะไรก่อนหลังก็ได้นะคะ ตามใจชอบได้เลยนะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาพับเดียวรอทานได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะเมนูข้าวจี่คนเมือง บางคนอยู่คอนโด บางคนอยู่หอพักไม่สะดวกก่อเตาถ่านก็ใช้ตัวนี้ไปทำได้เลยนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ แล้วก็เอาไปทำตามกันได้เลยนะคะพิกัดเครื่องทำแซนด์วิชที่ตะกร้าหน้าคลิปนะคะ
ว้าย ข้าวจี่